สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่อินเดีย เราจะออกไปสู้ชีวิตกันอีกแล้วทุกคน วันนี้ mission ของเราหนักหนาสาหัสมาก แล้วก็อากาศที่อินเดียก็คือ แดดออก แดดไม่มีใครแก้เลย
ฮะ นี่เพลงนี้
เราจะแต่งหน้า ด้วย จิตภักดี sunscreen ค่ะ ออกไปสู้แดด Everyday look ที่นี่หน้าแต่งสวยมากไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าหยิว ใครมีแปรงก็เอาแปรงปาดผู้ใดบ่มีแปรงก็เอานิ้วปาดโลด จิตภักดี sunscreen เป็นอะไรกันนะ เป็นกันแดดผสมรองพื้น ถ้าเข้าไปแล้วนะก็จะขาวเลย
หนังหรือเปล่าวะเนี่ย
เปิดเพลงอินเดียบิวหน่อย เผื่อวันนี้เราจะสู้ได้บ้าง ท่าหนาก็ซ้ำกัน
เอาจริงๆเรามี
ท่าฟังนี่นะกลัว
จริงๆลิขสิทธิ์
แต่งหน้าเสร็จแล้วก็มากินข้าวค่ะทุกคน กินข้าวกับมาม่า ที่สุดละ
อุ้ยถ้าเรามีผงโรยนะ
ที่สุดละวันเนี้ย
คือแบบ
<laughs> เอ็นดูอ่ะ กินข้าวกับมาม่า กินข้าวกับซุปไข่
มันได้แค่นี้แล้วชีวิตเรา
ที่สุดของชีวิตแล้วล่ะ
เขาคงจะงงแล้วเนาะว่าแบบไอ้พวกนี้กิน
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้ บ๊ายบาย ครีมกันแดดคุณนุชยังอยู่ดีค่ะ แม้ในวันที่แบบอากาศร้อนมาก ทุกคนถ่ายงานเสร็จแล้ว อยากกินกาแฟมาก สุดๆ